เอาละครับกลับมารับชม การซ้อมฟุตบอลของทีมมจทบางขุนเทียนนะครับอ่าเปิดเกมมาโอ้โห พี่เบียร์นะครับสัดเข้าไประยะ สามเมตรนะครับหลุดกรอบออกไปนะครับอ่านี่เล็งช่วยสกรีนไว้นะครับ ช่วยสกรีนไว้นะครับเอาเข้ามาอีกแล้วครับ นิดเดียวครับนิดเดียวครับ นิดเดียวครับพี่เบียร์เข้าทำตลอดนะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ เข้าทำตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับคุณมิกครับคุณมิกเขาไปเปิดมุมครับลูกนี้เปิดมุมครับเปิดมุมมาครับเอ้าโอ้โหจับบอลได้โอ้โหลั่นครับ มันลั่นไปนิดเดียวครับโอ้โหออกหลังไปเอาพี่เบียร์ส่งมาให้โอ้เท่เท่โอ้โหสกัดเอ็มโดสกัดอือหือ เอ็มเล่นดีมากครับช่วงกองหลังครับโอ้โหโอ้โหยิงไกลครับ อือหือหายเลยนะครับยิงนี่หายเลยนะครับ โอ้โหนี่ก็หายเหมือนกันครับ หายไปออกหลังไปเลยนะครับ โอ้โห เอาเปิดมุมครับเอ้ามิกอีกแล้วครับโอ้โห พิยะพิยะเคลียร์ครับพิยะเคลียร์ได้ครับอือหือเรียบร้อยครับโอ้โหพี่เบียร์เข้ามาแล้วโอ้โหนัดนัดเข้าอืม นะครับประตูเข้ามาบล็อกไว้ทันนะครับลูกนี้อ้าวเปิดมุมครับโอ้โหยิงเข้ามาโอ้โหพี่เบียร์ครับโอ้โห ขาหลังครับขาหลังขาหลังนะครับขวานะครับดีดเข้าไปนะครับกลางประตูเลยนะครับ ปุ๊บโอ้โหนัดเข้ามาเคลียร์ได้ครับอ่าโยนนะฮะโยนไกลออกไป นะครับโอ้โหเอาเข้าพี่เข้าพี่เทแล้วครับเทโอ้โหซัดเข้าไปด้วยซ้ายนะครับอืมติดบล็อกนะครับ อ่านะครับมาอีกรอบครับ อ่าครับเล็งครับเล็งเล็งอยู่เล็งอยู่อ้าวอาร์ตพี่อาร์ตจับจับอ้าวโอ้โหพี่เทแล้วครับโอ้ หายครับลูกที่สอง <laughs> หายอีกแล้วครับ นะครับโอ้โหเอ็มไม่ได้ครับลูกนี้ไม่ได้นะครับพิยะเข้ามาพิยะโอ้โหเล่นลูกยากครับมาลูกยากครับนี่ครับปาล์มจัดให้ครับเต็มหน้าครับ เป็นไงฮะโอ้โหเล่นลูกยากนะครับ นี่ลูกก็มาด้วยนะครับลูกบอกว่าพ่อเป็นไงโอ้โหหายใจอยู่หรือเปล่านะครับโอ้โห นัดเข้าไปประคองครับนับถึงแปดแล้วครับปาล์มเข้าไปเช็คอาการครับจับเส้นชีพจรครับโอ้โห นะครับ ก็บุกเข้ามาอีกครับโอ้โหเล่นลูกยากครับคุณเอ็มครับ โอ้โหลูกดีดหลังนี่เขาพยายามทำตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับเกมเมื่อกี้นะครับยังไม่ได้นะครับ อ่ะมาครับเทชี้แล้วครับชี้เข้าในส่งให้หน่อยอ้าวโอ้โห ไปนู่นเลยครับ นู่นเลยฮะสนามอีกสนามหนึ่งไปเลยนะครับโอ้เปลี่ยนมาแล้วครับเปลี่ยน เปลี่ยนทีมมาแล้วครับตอนนี้นะครับ อ่ะติ๊กพี่ติ๊กขึ้นมาแล้วครับโอ้โหดีด โอ้โหดีด ตะแคงดีดไปนะครับประตูไม่หลงทางนะครับไม่หลงนะครับลูกนี้เกือบไปแล้วนะครับ เอาปุ๊บโอ้โหนะครับพี่ติ๊กอีกแล้วนะครับพี่ติ๊กเข้ามาเรื่อยๆอันตรายเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับโอ้โห อุ๊บ ยิงอย่างแรงนะครับ เกือบไปแล้วครับลูกนี้ซ้ำเข้ามาอีกอืม เกือบแล้วครับ <laughs> เกือบแล้วครับเมื่อกี้ เข้ามาอีกรอบครับโอ้โหเท่เข้ามา อ่า ต้อง เคลียร์ไปแล้วครับ
โอ้ลมเย็นวูบมาฝนตกแน่
อ้าวพี่อาร์ตโอ้เอาเอาเอาพี่ต้องนะครับ พี่ต้องในทีม เป็นกองหลังนะครับ <laughs> ลูกนี้
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
น่าจะสกัดพลาดนะครับโอ้โหสกัดพลาดเข้าประตูตัวเองนะครับ
มามาเดี๋ยวขัดรองเท้าให้
น่า น่าจะเป็นสัญชาตญาณนะครับลูกนี้สัญชาตญาณเนาะนะครับ เอามาโอ้โห มอสป่ะครับลูกนี้ มอสนะครับเต็มข้อมาเลยครับ
โอ้โหเป็นไงอะลูกนี้
โอ้โหซ้ำอีกลูกหนึ่ง เรียบร้อยครับ
พี่ โอ้โหได้เลยอะ
อ่ะ พี่ติ๊กอีกแล้วครับหมุนตัวท็อปโอ้โหเสาแรกนะครับลูกนี้ ติดปลายมือนะครับเสาแรกนะครับลูกนี้ปุ๊บปัดติดปลายมือออกไปชนเสาอีกทีถ้าไม่ปัดนี่เกมนะครับเข้าแน่นอนนะครับลูกนี้ <laughs> แกหมุนตัวแล้วผมก็ไม่ทันแล้วนะครับ
รองเท้าก็มีเดี๋ยวเตะตะปูเตะเหล็กเตะปูนแถวนี้แล้ว
ปึ๊บโยนเข้ามากลางปึ๊บเรียบร้อยครับหายครับลูกนี้ หายไปแล้วนะครับ
ปิดหรือว่าแบตหมดอะ
บุกมาอีกรอบครับโอ้โหนี่ส่งเนียนๆครับ มอสบอกว่า พี่อย่าบอกนะว่าพี่ผมไม่ส่งนะครับส่งเนียนๆแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้โหเล็งอุตส่าห์ตะโกนบอกกูมาแล้วนะครับอือหือเสาเน้นๆเต็มเต็มตีนนะครับ เต็มเสานะครับกองหลังธรรมชาตินะครับยิงยังไงก็ไม่ยิงนะครับธรรมชาตินะครับธรรมชาติเขาไม่ยิงนะครับ ยิงเน้นๆอย่างยิงชนเสาโอ้โหลูกนี้เต็มเต็มข้อมือเลยครับนัดนะครับเป็นคนยิงมาเต็มข้อมือนะครับผมแทบนอนเลยนะครับ หมายนะครับหมายรู้แล้วฮะโอ้โหเปิดเข้ามาในเปิดเข้ามาในพี่เข้มจับได้ตรงกลางมีใครโอ้โหยิงเข้าไปครับ โอ้โหผวานะครับผวาลูกนี้ผมผวานะครับ ผวาปัดไปได้พี่เข้มกลับมาเคลียร์เคลียร์โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้เข้ากลางมานะครับเนียนๆเข้าไปเลย กลางเลยนะครับ เนียนๆเน้นๆเข้าไปเลยนะครับ อ่ะมาอีกแล้วนะครับพี่เข้มพี่เข้มพี่เข้มยืนหน้าพี่เข้มยืนหน้าปุ๊บเรียบร้อยครับเก็บนะครับเก็บ เก็บง่ายๆครับลูกโด่งๆมานะครับเอาดีดหลังพี่เข้มเคลียร์ไปแล้วครับพี่เข้มออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับเอาหายไปแล้วครับ อ่านะครับลูกทุ่มเข้ามาเอา เรียกบอลแล้วครับโอ้โหพี่เท่โอ้โหเดาะสามรอบสี่รอบ ควงหนีโอ้โหควงหนีแล้วโยนเข้าไปเลยนะครับง่ายๆเดาะสามครั้งนะครับเช็คประตูด้วยนะครับมองประตูประตูล้มแล้วนะครับ ประตูล้มแล้วดีดข้ามหัวเข้านะครับกองหลังก็ยืนชมลูกเดาะของพี่เท่อย่างนิ่งเลยนะครับกองหลังนะครับ ชนเสานะครับยิงเข้ามาจากตรงกลางนะครับ นะตัดบอลนะครับง่ายๆลูกนี้นะครับนี่ช่วงนี้ก็ ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ โอ้โหช่วงท้ายเกมก็มีมีลูกของพี่เทพเนี่ยครับที่ ที่อันตรายมากๆนะครับก็ วันนี้ก็ถือว่าโอ้สนุกสนานตอนแรกนึกว่าจะไม่เหนื่อยขนาดนี้นะครับ มาโหมนัดนัดสุดท้ายนัดนี้แหละอันก่อนหน้านี้ไม่เท่าไหร่นะครับนัดนี้มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกัน แมตช์หน้าสวัสดีครับ